บทที่13อนัตตะลักคณะสุดตังเอวัเมสุดตังเอกังสมยังพคะวาภารณสียังวิหารติอิสิปัตเนมีขัทเยตตะลักโขพะกวาปัญจวัคคียพิกุอมันเติรูปังพิกเวอนัตตารูปังจหิทางพิกเวอัตาอภาวิสารไะยิทางรูปังอภาทายะสังวัตเตยะรัเพทาจรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติยัสมารุโกพิกเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอภาทายะสังวัตตินาจารปติลูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติ เวทนาอนัตตาเวทนาจหิทางพิกเวอัตาอภาวิสานายิทางเวทนาอภาทายะสังวัตตยะรับเพทถาจาเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยัตสมาจโขพิกเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอภาทายะสังวัตตินาจาระปฏิเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจหิทางพิกเวอัตาอภาวิสัตวิสจะ นายทังสัญญาอาภาธายะสังวัตเตยะรับเพทาจัดสัญญายะเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาอาโหสิติยะสมาจักโคพิกเวสัญญาณตาตัสสมาสัญญาอาภาธายะสังวัตตินาจารพติสัญญายะเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาอาโหสิติสังขาราอนตาสังขาราจหิทางพิกเวอัตาอาาวิสังสุนายทังสังขาราอาภาธายะสังวัตเตยุงรับเพทาจัดสังขารีโสเอวังมีสังขาราโหตุเอวังมีสังขารามาอเหสุนติยะสมา จ่โคภิกเวสังขาราอนัตตาสัตสมาสังขาราอาภาทายะสังวัตตันตินาจาราปฏิสังขารเรสเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณนันจิทังภิกเวอัตตาอภาวิสัตหิยังวิญญาณังอาภาทายะสังวัตเตยารับเพทาจาวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติยัสมาจากโคภิกเว วิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาาธายะสังวัตตินาจาราปฏิวิญญาณเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติตังกินมัญญาถาพิกเวรูปังนิจังวาอนิจังวาตินิจังพันเตยามปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยามปนานิจังทุขังวิปาริณามะธมังการังโนตังสามนุปัสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมีเอโสเมอัตติโนเหตังพันเต ตังกินมัญญาถาพิกเวเวทานานิจาวะนิจาวะติอนิจพันเตยมัมปนานิจังทุกขังวาตังสุข,ขังวาติทุขังพันเตยามปนานิจังทุกขังวิปรินามะธรรมังการังนุตังสามนุป,ปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหามาสมีเอโสเมอัตติโนเหตังพันเต ตงกินมันยะถาพิกเวสัญญาณนิจาวานิจาวาเตียนิจาพันเตยามปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปนานิจังทุกขังวิปารินามัทธมังการังลูกตังสัมมโนปัสตุงเอตังมะมะเอโสหามาสมีเอโสเมอัตติโนเหตังพันเตต่างกินมันยะถาพิกเวสังขารานิจาวานิจาวาเตียนนิจาพันเตยามปนานิจังทุกขัง วิวาทุกขังว่าตังสุขังว่าติทุขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปาริณามัธรรมังกรังนุตังสามมนุปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหามัสเมเอโสเมอัตติโมเหตังพันเตตังกินมัญญาถะพิกเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยมปนานิจังทุขังว่าตังสุขังว่าติทุขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปาริณามัธรรมังกรังนุตังสามมนุปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหามัสเมเอโสเมอัตติโนเหตังพันเตตัสมาติหะ พิกเวยังกินจิรูปังอติตานาคตาปัจจุบันนาอัจชตังวาพาหิทาวาโอลาลิกังวาสุคุมังวาหินาวาปนิตังวายันทุเรศันติเกวาสัพพังรูปังในตังมะมะในโสหะมัสมีนามิโสอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัตปัญญายะทัทธพังยากาจิเวทนาอติตานาคตาปัจจุบันนาอัชตาวาพาหิทาวาโอลาลิกาวาสุคุมาวาหินาวาปนิตาวาญาทุเรสันติเกวาสัพาเวทนาในตังมะมะ เนโสหะมัสสมีณเนะมโสอตัตติเอวะเมตังยาถาภูตังสัมมะปัญญาะทัทธพังยากาจิตสัญญาอติตานาคตาปัจจุบันาอัชตาวาพาหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวหาินาวาปนิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาสัญญาอเนตังมะมะเนโสหะมัสสมีณเนะมโสอตัตติเอวะเมตังยาถาภูตังสัมมะปัญญาะทัทธพัง เยเกจิสังขาราอัติตานาคตาปัจจุปันนาอัชตาวาพาหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวาเยทูเรสันติเกวาสภเศสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมิดนาเมโสอัตติเอวาเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายัตทัถพังยังกินจิวิญญาณังอัติตานาคตาปัจจุปันางอัชตังวาพาหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินาวาปนิตังวายันทูเรสันติเกวาสพัง วิญญาณังในตังมะมะในโสหะมสมิดนมโสอัตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัตปัญญาะทัทธพังเอวังปัสสังพิกเวสุตวะอริยสาวโกลูปัสมิงปินิพินติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขารีสุปินิพินติวิญญาณสัมิงปินิพินทตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิมุตตมิติยางโหติขีนาชาติบุตตังพรหมัจรรยังกะตัง กะรณียังนาปรังอิทธาตาติปาชานาติติอิเทโมโวจะภพคะวาอัตามะนาปัญจวัคคียาพิขุอะภพคะวะตโตภาสิตังอภินันทุงอิม,มัตสบินจะปะนะเวยากะรณ์สมิงพัญญามาเนปัญจวัคคียานางพิขุนางอนุปาทายะอาสาะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ <c oughs> บทที่14มหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังพระวาสเกสุวิหาราติกาปิละวัตุสมิงมหาวเนมาตาพิขุสังเคณสัติงปัญจามาเตหิพิขุสเตหิสัเพเหวะารหันเตหิทัสหิจารกาธาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปติตาโหติพระวันตังทัศนายาพิขูสังคัญจะอัตโขจตุนังสุดทาวาส,สกาย,ยีการนางเทวนางเอตัถโหสิอยังโขพระวาสเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนสัสติงปัญจามาเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทาัสาหิจารุกาธาตุหิเทวตาเยู้เยนะสันนิปติตาโหติพระควันตังทัศนายะภิกุสังขันจายานูณะมายามปิเยนะพระควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพระควตโตสันติเกปจเจกคถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพระวาปุริโสสัมมินชิตังวาภาหังปาษา เนยะภสษาลิตังวาภาหังสามินเชยะเอวะเมวาสุธาวาเสสุเทเวสุอัตตาหิตาภควัตโตปุระโตปะตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังเอกะอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาริมหาสัมโยปวานสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามห์อีมังธรรมสัมยังทักกิตาเยวะอปะลาชิตต สังคันติอัตโขอ,อปราเทวตาพระกวตัตโตสันติเกอิมังคทาทังอภาสิตัดลับภิกโวสมาถังสุจิตตังอัต,ตโนอุชุกะมะกางสุสารถีวะเนตานิขาเหตวาอินทลัลยานิลักขันติมันทิสาติ อัตโคอปรรเทวตาพระัตโตสันติเกอีมังคัทังอภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปาริคังอินทขีลังโอหัจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจคูมาตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโคอปรรเทวตาพระัตโตสันติเกอีมังคัทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเสนาเตขามิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปารีปุริปะลิปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกข,อ,กขอมันเตศเยปูเย,ยนะภิกขเวทัสสโสโลกาธาตุโสเทวตาสันนิปติตาหนติตถากตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหตสูงอธิตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานางเอตาปาระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหตสูงเสยถาปิไม่หง เอตาราหิเยปิเตภิกวเวรภวิสันติอาาาตาานาขตะมัทนานัลหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาประมาเยว,วะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตารหิอาจีขิตสามิภิกวเวเทว,ว,วกายนานังนามานิกิตติสามิภิกวเวเทว,วกายานังนามานิเทศุสามิภิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาทุกังมณนะ สิการธทะพาสิษาบิติเอวัมพันเตติโขเตภิกูภควโตปจัตโสสงภควาเอตทาวจะสิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเตเยสิตาคิริคับพรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสารีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนะมานะวิลาพิโยปัญจสเตยัตวาวเนกาปิละวัตเวตโตอมันตยิสถาสาวเกาสาเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานัฐภิกโวเตจอตะอัตตาปมกรุงสุตวะพุทธศาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุษยานทัทสนังอเปเกสตะมัทขคุงสหัสสังอธสัสตตริงสัตตังเอเกสหัสานังอมนุษานะทัศมัทสุงอเปเกนันตะมัทขคุงทิสาสภาผู้ชาอหุงตันจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวนะจักขุมาตโตอมันตยิสัถา สาวเกศสาเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานัฏฐพิกโวเยวโหหังจิตตยิศสามิคีลาหิอนุปปภะโสสัตตาสหัสสาวยขาภุุมมากาปิละวัฏวาอิที่มันโตจุติมันโตวนนวันโตยัสัสโนโมทามนาอภิกามงภีโขนางสัมิติงวนางฉาสหัสสาเหมมะวตายขานานัตตะวันนี้ที่มันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสัสโน โมทัมมนาอภิกรรมมุงภิขุนังสมิติงว่นังสาตาคิลาติสาหัสสายยะขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสินโนโมทัมมนาอภิกรรมมุงภิขุนังสมิติงว่นังอิเจเตโซนัสสาหัสสายยะขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสินโนโมทัมมนาอภิกรรมมุงภิขุนังสมิติงว่นังเวศสามิตาปัญจสตายะขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสินโนโมทัมมนาอภิกรรมมุงภิขุนังสมิติงว่นังกุมพิโรลาชักไหฮีโกเวปุ พิโยนางสัตตาสหัสสังยักขานังไปยิลุปัสติปุมพิโลราชกไหฮิโกโสปะคัสามิติงว่านางปุริมันจัติสังราชาทตาระโถปัสสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตปีตสะพาหาโวอินทนามามหาภรายที่มันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสัสสิโนโมรรมนาอภิการมุงพิขูนังสามิติงว่านางทักินันจัติสังราชาวิลุณโหตปัสสาสติ กุมพันธนังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตตสะภา,าวินธนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตว,วนามันโตยาสาสิโนมุทัมนาภิกขามุงภิกขุนังสมิติงว่านางปัจจิมันจัตท่สังราชาวิรูปรโกปัสสตินาคณังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตตสะภาโวิ อินทานามามหาภรัยที่มันโตจุติมันโตวนนวันโตยัสสินโนโมธัมมนาอภิการมุงพีขุนนางสมิติงว่านางอุตารันจาตทิสังราชากุเวโลตปภาษาสติยกขานางอธิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพระหาโวอินทานามามหาภรัยที่มันโตจุติมันโตวนาวันโตยัสสินโนโมธัมมนาอภิกามุงพีขุนังสมิติงว่านางปุริมาทิสังทตารถโธทักขิเนนะวิลุหโกปัจฉิเมนะวิลุปโขกุเวโรอุตตะลังทิสัง จัตตารโนเตม,มหาราชาสัมมันตาจัตุโรทิสาทัฏฐานระมานาอัตถังสุวเนกาปิลาวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจันนิกาสทามายากุเตถทกเวเตถทุวิภูจวิภูตโตสหจันทโนกามาเสโธจาก,กินุมันทุนนี้มันทุนจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสสโตจะมาตริจิตตะเสโนจะคันทพนนโรราชาชโนโสภา อาคูปัญจสิโขเจวะติมพารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชนโนคันทภาสหาราชุพิโมทรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงว่านังอัทาคูนาภาษายะนาคาเวสาลาสหัตจการกพระรัตตาราอาคูปยาคาสหายาติภิยามุนาทัตตรถาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสาสารันติ ที่พาธิชาปะขูวิสุทธาจขูเวหายสาเตวณมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตธา,านาคาราชานมาสิสุปันณโตเขมมะมากาสีพุทโธสัญหาหิวาจาหิอุปะวะหาตานาคาสุปนาสารณะ,ะมังสุพุทังชิตาวชิระหัตเธนะสามุทังอสุราสิตาภาตโรวาสาวะเสเตอิทิมโตยสัสสินโนการะกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวสา เวปจ,จิติสุติติจปะปหาราโทนมมจีสหสะสตัญจะพระริปุตตานังสพเพเวโรจานามกาสันในหิตวาพาระดิงเสนาลหุพัธมุปาขมุงสมโยธานิพัันเตภิขูนางสามิติงวะนางอาโปจัเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตัทาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสมโจรยสสาสหะ เมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายาสาัสสินโนทัศเตเตทัศาธากายาสาเพนานะแต่วันนี้โรยทิมัโตชุติมตวันนันโตยาสาัสสินโนโมทัม,มานาอภิการมุงผีขูนังสาม,มิติงวันนางเวนะทูจทัตเทวาสาริจอาสมาจัตุเวยมาจันทัศสูปนิสาเทวาจันทามาคูปุลกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุลกิตานักขัดตานิปุลกิตวาอาคูมันทวราหากา ว่าสูนังวาสโวเศธโธสักโกปะคาปุรินทโททเเสตทัสธากายาสเพเนานตัตะวันนิโนยที่มานโตชุติมานโตว,วันะวันโตยัส,สินโนมโมนาพิกามุงพิกขุนังสมิติงว่านังอาถาคูสหภูเทวาชะละมาขีสีขาลิวะอริทกาจารุชาจะกุม,มาปุพะนิพาสินโนวารุณาสหาธรรมะมาจาัจจุตตาจะอาเนชากาสูเรเลยุ สุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสินโนท่าเสต,ตเททสถิทศธากายาสเพนานัตตะวันิโนยที่มันตัชุดติมันตวว,นวตันวัตยัสันสิโนโมทามานาอภิกรรมุงพีขูนังสาม,มิติงวนันนางสัมานามหาสัม,มานามานุษามนุษยสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจารหิตาวาสินโน ปาลขามหาปาลขาอาคูเทวายัสสสิโนทเสเตทัสสศธากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมโตชุติันโตวนาวิโตยัสสสิโนโมทามนาอภิกามุงพิขุนังสามิติงว่นังสุกาการุมหาอรุณาอาภูเวคานาสาสหะโอทาตัขันยะหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหารขขชามิสกาจะยัสสสิโนทนยังอาคาปัชุโนโยทิสาอภิวัตสติทเสเตทัสสศธากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมโตชุติันโตวนาวิโตยัสสสิโนโมทามนาอภิกามุงพิขุนังสามิติงว่นัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจายัสสิโนสัมพิตกาลามัสเศถาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคูอถาคูปรนิมิตาทะเสตทะสากายาสเพนนานัตตะวานิโนทิมาโตชุติมาโตวันวัตโตยัสสติโนมทมานาอภิกามงุพิกุนังสัมิติงว่านางสัตเถเตเทวานิกายาสเพนานัตตะวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัตถิสาสหะปวุทธาชาติมักขีลังโอคาตินะมนาสวัง ทักเขโมคะตารังนาะคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปาระมะโตจาาปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจาโสปะคะสามิติงวนังสหัสพัมมาโรกานังมหาพรม,มาทิติทติอุปะปันโนชุติมโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสศเสธะอิสราอาคูปัญจาปาเจกวะสาวัตติโนเตสันจามัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมมเกมารเสนาอาภิการมิปัสกากรหัสสะมันที่ยังเอธาคันหัฐพันธะลาเคนะพันธะมัตถุโบสัมมันตาปาริวาเรธามาโวมุนจิตะโกจิตนางอิติตถทะมหาเสนโกนหาเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสลังกตวนะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคทะนะยันโตวสวิชุโกตัด ตถาโสปจ,จุทาวติสังกุธโธอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะวะวะคิตวนะาจากักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศสาสเสนละเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาทะพิโวเตจะอตตาปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนงวีตาลาเขหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอินชยงสเพวิชิตาสังคามาพระยาติตายะส,สิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ